ในค่ำคืนที่หิมะถล่ม บนเกาะกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ พวกเขาได้ยินเสียงก้าวเท้าอยู่ในโกดังเรือเก่า แต่ไม่มีร่องรอยของเท้าบนหิมะ มีเพียงรอยลากหนักๆ เหมือนศพเปียกน้ำถูกดึงออกมา ในตำนานไอซ์แลนด์โบราณ Draugr คือผีที่ไม่ยอมตาย พวกเขาเป็นผู้ล่วงลับที่มีเจตนาแรงกล้า ที่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ร่างกายของ Draugr จะไม่เน่า แต่จะแข็งราวกับน้ำแข็ง และเคลื่อนไหวได้แม้หมดลมหายใจ พวกเขากลับมาเฝ้าสมบัติ เรือ หรือบ้านที่เคยครอบครอง ถ้าคุณได้ยินเสียงก้าวเท้าในหิมะ แต่ไม่มีใครอยู่ ให้ภาวนาว่านั่นไม่ใช่ Draugr กลับมาทวงของของเขาคืน มีเรื่องเล่าจากชาวประมงในแถบ Ísafjörður หมู่บ้านริมอ่าวทางตะวันตกเฉียงเหนือของไอซ์แลนด์ว่า เคยมีเรือไม้ลำหนึ่ง ถูกคลื่นซัดกลับเข้าฝั่ง โดยไม่มีใครอยู่บนเรือ แต่ในเรือกลับพบคราบเลือดแห้ง และเสื้อคลุมขาดรุ่งริ่ง ซึ่งตรงกับเสื้อของกัปตันที่เสียชีวิตไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และในคืนนั้น ทั้งหมู่บ้านเงียบ แต่รุ่งเช้ามีคนเห็นชายแก่คนหนึ่ง ยืนอยู่บนหัวเรือ เขายิ้ม แต่ไม่มีดวงตาในเบ้าตาเลย ในเมือง Akureyri เมืองท่าเล็กๆ ทางตอนเหนือของไอซ์แลนด์ มีโกดังเก็บของเก่าหลังหนึ่งที่คนแถวนั้นไม่ค่อยกล้าเดินผ่านตอนกลางคืน เจ้าของโกดังเคยเล่าให้เพื่อนฟังว่า คืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงลากเท้าหนักๆ ดังมาจากในโกดัง และเสียงนั้นเหมือนเสียงของพ่อเขาที่ตายไปหลายปีแล้ว เขารีบเปิดกล้องวงจรปิด แต่ไม่เห็นใครเดินอยู่เลย แต่กล้องกลับจับภาพประตูโกดังค่อยๆเปิดออกจากด้านใน ทั้งที่ล็อกเหล็กไว้แล้วสองชั้น คืนนั้น เขาไม่กล้าเข้าไปดู และหลังจากนั้นทุกครั้งที่เดินผ่าน เขามักจะได้กลิ่นบุหรี่ยี่ห้อเดียวกับที่พ่อเคยสูบ ทั้งที่ไม่มีใครในบ้านของเขาสูบเลย ใกล้กับหุบเขาแถบ Eyjafjörður ดินแดนที่หิมะปกคลุมเกือบทั้งปี มีตำนานโบราณที่บันทึกไว้ในวรรณกรรมยุคกลางของไอซ์แลนด์ชื่อว่า Grettis Saga กล่าวถึงชายคนหนึ่งชื่อ Glam ผู้ไม่ศรัทธาในศาสนา ไม่เกรงกลัวผี และชอบอยู่คนเดียวกลางป่า วันหนึ่ง เขาเสียชีวิตอย่างลึกลับกลางฤดูหนาว ไม่มีใครกล้าฝังเขาตามพิธีศาสนา และหลังจากนั้นไม่กี่คืน Glam ก็ลุกขึ้นจากหลุมศพ พร้อมคำสาปแห่งความหนาว กลายเป็น Draugr วิญญาณเร่ร่อนในร่างยักษ์แข็งเย็นที่ออกอาละวาดในทุ่งหิมะ Glam กัดคอคนตายไปแล้วนับสิบ ร่างกายของเขาใหญ่โตจนประตูบ้านธรรมดาไม่อาจกันไว้ได้ และเล่ากันว่ามีเพียงคนเดียวที่กล้าเผชิญหน้ากับมัน เกรเทีย อัสมุนดาชอน นักรบผู้เล่ร่อน แต่การต่อสู้นั้นมีเงื่อนไขว่า ผู้ที่จะปราบ Glam ได้ ต้องจ้องตาเขาโดยไม่กระพริบ เพราะหากคุณกระพริบตาเพียงเสี้ยววินาที จิตของคุณจะถูกแช่แข็ง และติดอยู่ในร่างของ Glam ตลอดไป Draugr สะท้อนความเชื่อของชาวไอซ์แลนด์ว่า ความตายไม่ใช่การสิ้นสุด ถ้ายังมีสิ่งที่ติดค้าง เขาไม่ใช่ผีที่มาเพราะแค้น แต่เพราะความเป็นเจ้าของ และเขาไม่ได้มาเพื่อหลอก แต่เพื่อกลับมาอยู่ในสิ่งที่เขาเคยรัก โดยเฉพาะเรือ ถ้าคืนหนึ่ง เรือเปล่าลำหนึ่งลอยเข้าฝั่ง อาจไม่มีใครอยู่บนเรือ แต่อาจมีบางสิ่งยืนมองคุณอยู่ใต้ท้องเรือ ในบางคืนที่ลมพัดแรงจัด ถ้าคุณได้ยินเสียงเรือไม้ครูดฝั่ง และเสียงก้าวเท้าหนักๆ อย่าทัก อย่ามอง เพราะดวงตาของเขากำลังมองหาสิ่งที่เขาเคยเป็นเจ้าของ กดติดตามเพื่อร่วมบันทึกตำนานไปกับเรา